อ้าว ก่อน
เห็นเปิดประตูไง ไปไหนมา
ตัดผม
ไปตัดผมมา ปาติโท ชอบไหม
ครับเดี๋ยวต้อง จัด
ต้องจัด
ครับ
อยาก
สักไอ้ส่วนฟิกซ์
นะไปเป่าผมออกหน่อยละครับ
ตัวนี้มันยัง
เพราะว่ามีเส้นอ๋อ ไปตัดมาใหม่ ชอบสั้นๆแบบนี้อะไรค่ะ
ครับ
ถูกใจไหม
ครับ
กี่บาท
เดี๋ยว250
250ถูกใจหรือเปล่า
ครับ
โอเค
ทุกคน ตัดผมสั่งไหม
ตัดผมใหม่
เสื้อผ้าไหมที่แม่ซื้อ
เสื้อตัวใหม่ที่แม่ซื้อให้โอ้โห
ครับ
คักเน
อันนี้บวกนี่ หล่อ
<laughs>
ครับแล้วก็มันมีหนึ่งอย่างอีก
อะไรอะ
แม่ยังไม่รู้แต่ว่าผมจะทำสีผมอู้
มาใกล้ๆดู บักเงกจะลงหัว
ผมจะทำสีผม
ทำสีผม
ครับแต่ว่าแม่ยังไม่รู้
โอ้ย แม่ยังไม่รู้ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้ว
ครับ
เออ คักเน่จ้ะ
ครับ ก็จะทำ
ไปไหนอะเรา
จะไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อกับข้าววันนี้
เพราะว่า
ไม่ว่างหรอกแต่ว่างนิดนึง
ครับเพราะว่าวันนี้ผมน่ารักมากไปซื้อกับข้าวกับแม่
แล้ว
ก็ต้องทำสีผมให้
<laughs> แลกกับไอจะทำสีผม
ครับ
สีดำมัน
เพราะว่าจริงๆมีงานเยอะต้องทำ
อเล็กอเล็ก สีดำน่ะมันสวยแล้วลูก
แต่ผมชอบทำสีนิดนึงผมอยากให้มันออกสว่างนิดนึง
ออกให้สว่างนิดนึง
ครับ
จะทำสีเหรอ
ครับ
เมื่อเช้านี่ไปตัดผมมาเออ
ครับจริงๆไม่ใช่อยากให้เปลี่ยนอย่างนี้แต่ว่าผมอยากให้มันมี นิดนึงสว่าง
สีสว่างนิดนึง
สีสว่างเพราะว่าผมก็ชอบสีดำแต่ว่า มันมืดทุกคนอยากให้มันสว่างนิดนึง
มันมืด โอ้โห
สว่าง
สว่าง <laughs> ค่ะ
ครับ
ร้านไทยราคาเดี๋ยวแม่เลือกก็ได้ ขาสวยๆไหม กระชาย ตะไคร้ร้านนี้เขามีแบบห่อใหญ่ๆอะไข่ เอาสักสาม ห่อละ30 3หมูแดงหมูทำหมูแดงแล้วก็เอา น้ำยา เอ้าไม่มี เออ ไหนอะหยอง
อืม อะไร
มีแต่ ผงแต่ว่าไม่มีน้ำซอส
น้ำซอสอันนี้
น้ำซอสหมูแดง
อ๋อ
นั่นไง อยากกินโบโลน่าพริก ของไทย ไส้กรอกแดง เอาไปทอดนะหยองเนาะ ของอะไรกินดี เห็ดเห็ดเห็ด ช่วย แล้วก็ เห็ด สองอัน อ่ะ สวย นี่เดี๋ยวไปทำผัดกะเพรา600 กรัมอ่ะเอาไปหนึ่ง ชิ้นไก่ นี่คือราคาลูกชิ้นไก่ทุกคนลูกชิ้นไก่ ซึ่งแม่ไม่สามารถทำเหมือนของฝรั่งได้ก็ต้องซื้อเอา นะฮะปลานะฮะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ โอเคจ้ะทุกคนก็ ไปซื้อของมาจ้ะของกับเดิมๆเก่าๆจ้ะ ไม่รู้จะได้กินอะไรมั่งเลยอาทิตย์นี้ ไม่มีไก่ <laughs> ไก่ยังไม่ลงก็เลยไม่ได้ไก่เลยลูก
อ้าว
อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ มันต้องซื้อเลยเพราะว่า ขี้เกียจไปหลายรอบเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อออกไปเดินข้างนอก แหละ ขออนุญาตเก็บเนาะจ้ะกะเก่าๆเดิมๆตามที่บอกจ้ะเราไปร้านไทยมาใช่ไหมทุกคนได้เส้นขนมจีน2 ห่อ ได้ ผงหมูแดงมาแต่ว่า ไม่มีน้ำราด
อืม
ไม่มีน้ำราดก็คงจะเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
อ้าว อืม
นั่นแหละ ก็ได้มา2 ห่อผงทำในนี่ซอสหวานจ้ะ
เย่
เจลลี่
อู้
อันนี้
กี่อัน
ไม่รู้กี่อัน5 อันหรือเปล่ามันเขียนหรือเปล่าไม่รู้นี่
เอาห้ามันต้องหก
ไม่รู้เท่าไหร่น่ะ อเล็กเขาเลือกมา ซื้อข่า น้ำตาลมะพร้าว ตะไคร้ กระชาย น้ำปลาร้า
ปลาอืม
พริกน้ำยา
อืม โอ้ พริกไทย
พริกไทยเม็ด พริกไทยขาวเนาะพริกไทยเม็ด
อืม
ของทั้งหมดเนี้ยทุกคนซื้อ2 ร้านนะร้านแรกอ่ะเราซื้ออันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็น้ำตาล
อืม
ร้านแรกนะ
อืม
เราซื้อแค่นี้209 โครนอันนี้
อืม
ส่วนอันนี้ อีกร้านหนึ่งคือมันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละจ้ะ รวมแล้วทั้งหมด600กว่า
Ja.
600กว่าโครนนะไม่ใช่600บาทนะทุกคนนี่มานี่แล้วก็มานี่สองอย่าง
Mm.
2 ล้าน
Mm.
600กว่า เงืดหลาย จมคักจมเนจม ทุกคน ดูได้มะนาวมา10ลูกลูกละ1โครน ลูกละ3โคร3บาททุกคนลูกละ3บาท1โครนแต่ว่า เลือกเอาแบบ <laughs> เปลือกบางๆหน่อยแล้วน้ำมันจะเยอะเอาแบบนุ่มๆอ่ะถ้าแข็งอ่ะมันจะไม่ค่อยมีน้ำแต่เขาถือว่าเขาขายแบบถูกมากนะทุกคน ก็ลูกละ